ธกส น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ พร้อมขับเคลื่อนสู่เกษตรกรและชุมชน
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปที่ โรงเรียน บ้านปั้นหม้อ ซึ่งเป็นโรงเรียน ที่อยู่ติดชายแดน เราไปร่วม ที่จะสนับสนุน ความเป็นโรงเรียนธนาคาร แล้วก็ไปดูว่า โรงเรียนที่อยู่ชายแดนเนี่ย เขาทันสมัย อย่างชนิดที่ ไม่อยากจะคิดว่าคาดถึงเลยนะครับ ลองไปดูนะครับ ท่านผู้ชมครับเวลานี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้มาเนี่ยมันมีสามกิจกรรม กิจกรรมหนึ่งก็คือมาเปิดสาขาย่อย ของธนาคารธกสที่บ้านแหลม บ้านแหลมนี่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ต้องย้ำครับเพราะเดี๋ยวจะเข้าใจว่าพูดบ้านแหลมเนี่ยนึกว่าบ้านแหลมสมุทรสงคราม แล้วก็เสร็จแล้วก็มาที่ งานทวีโชค ของจังหวัดจันทบุรีก็มีมอบรถมอบอะไรกันไป คราวนี้ มาที่นี่ครับที่ชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชา ที่ผมยืนอยู่นี่โรงเรียน
บ้านปั้นหม้อค่ะ
บ้านปั้นหม้อตำบลอะไร
ตำบลเทพนิมิตรค่ะ
เทพนิมิตร
เทพนิมิตรค่ะ
อำเภอ
อำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะ
จังหวัดจันทบุรี
ค่ะ
ถามอาจารย์เป็นความรู้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ก่อนจะพากันเดินไป โรงเรียนของอาจารย์เนี่ยเขาเรียกโรงเรียนขยายโอกาส
เป็นเรียนขยายโอกาสค่ะ
เหรอ
ค่ะ
มีนักเรียนเยอะไหม
สี่สี่ร้อยยี่สิบหกคนค่ะ
ครูละครูครับ
ครูยี่สิบค่ะทั้งรวมทั้งอัตราจ้างด้วยค่ะ
อัตราจ้างด้วยครูด้วยประจำเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
รวมแล้วยี่สิบคนพอดี
ค่ะ
จากตรงนี้เนี่ยที่มองไปนู่นนะฮะ ที่สุดชายแดนเนี่ย
อ๋อ
ห่างกันกี่กิโล
ห้ากิโลค่ะ
โอ้นี่ถ้าเอาปืนใหญ่ยิงถึงกันดิ
ถึงอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่า
ปกติเมื่อก่อนนั้นที่เป็น เอ่อ ที่มีการสู้รบของกัมพูชานะคะ
อ่า
ก็ลูกปืนใหญ่มันก็เลยไปแล้วเรามีบังเกอร์ค่ะ
เลยมานี่ อ๋อเหรอคราวนี้คราวนี้ถามอาจารย์นิดหนึ่ง
บังเกอร์อยู่หลังห้องสมุด
เงียบมาอย่างเงี้ยกี่เท่าไหร่ปีแล้ว
เกือบร่วมยี่ร่วมยี่สิบปีแล้วค่ะค่ะ
ยี่ ยี่สิบปีเนาะ ก็สงบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับวันนี้จะมาโชว์กัน
ค่ะค่ะ
ว่าโรงเรียนบ้านปั้นหม้อเนี่ยเขามี vision แล้วเขาเตรียมตัวจะเข้าสู่อาเซียนยังไงเตรียมไปแล้วนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันท่านผู้ชมฮะเขาเตรียมไว้ข้างใน
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีสมชายลินคีรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปั้นหม้อขึ้นกล่าวความเป็นมาของโครงการและบริบทของโรงเรียนค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบนมัสการพระอาจารย์สาย ท่านจุลยุทธ หิรัญยวสิทธิ์ ท่านวสินทร์ หิรเวชยาน ท่านวีรพลปานบุตร ท่านวิรัต ศักดิ์จิระภาพงศ์ ท่าน ธนรัตน์วิเชียรรัตน์ ท่านสุภชัย ผุดผ่อง ท่าน อดุล กาญจนวัฒน์ ท่านสจนันทวันตั้งเกียรติในนามตัวแทนท่านดรอิสุวุฒิตั้งเกียรติประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านปั้นหม้อ คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน ผู้บริหารโรงเรียนกลุ่มชายแดนโป่งน้ำร้อนทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติ โรงเรียนบ้านปั้นหม้อของเราเป็นโรงเรียนดีสี่ตำบลแล้วก็จะต้องเข้ารับการประเมินเพื่อรับรองเป็นต้นแบบโรงเรียนดีสี่ตำบล ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับอีกทั้งยังเป็นโรงเรียนในโครงการมนขคือโรงเรียนช่วยนักเรียนขาดแคลนในพระบรมชินูปถัมภ์ นะครับประกอบกับ สองเงื่อนไขก็คือความรู้คู่คุณธรรมนะซึ่งเป็นคุณสมบัติของลูกหลานเราที่จะต้องปลูกฝังในอนาคตเพื่อ เข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างอย่างทันทันเขานะครับทันเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเรื่องภาษาท่าน ท่านดรอิศวุฒิก็ได้คาดหวังว่าโรงเรียน บ้านปั้นหม้อแห่งนี้จะเป็นโรงเรียนนานาชาติแต่ไม่ใช่ระดับอินเตอร์นะครับเป็นโรงเรียนนานาชาติที่บริการลูกหลานไทยแล้วก็เพื่อนบ้านชายขอบก็คือกัมพูชาอาจจะมีเวียดนามหรือมาบ้างเรานั้นนะครับรองรับการเปิดประเทศ ในปี ห้าแปด เรื่องของประชาคมอาเซียน ผมถือว่าชายแดนเราเข้มแข็งแล้วในเมืองหลวงของเราประเทศของเราสงบสุขแน่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราทอดทิ้งเปลือก นะก็แก่นของเราก็คงจะอยู่ไม่รอดนะครับก็ก็ได้มาช่วยกัน พัฒนาชายแดนอันเป็นรั้วของชาติอย่างดีก็คงรบกวนเวลาทุกท่าน พอสังเขปแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านจุลยุทธหิรัญยวิสิทธิ์วสิทธิ์ขออภัยค่ะ กรรมการธนาคารนะคะกล่าวเปิดโครงการโรงเรียนธนาคารค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน กรรมการธกส ผู้บริหารธกส แล้วก็ท่านผู้อำนวยการครับโรงเรียนบ้านปั้นหม้อ ตลอดจนครูแล้วก็นักเรียน แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมเองก็มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่โรงเรียน ปั้นหม้อเนี่ยนะ ครับแต่ที่จริงพอมาเห็นบรรยากาศอย่างนี้ ผมเองก็ระลึกถึง ต้องย้อนไปผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสัก ห้าสิบกว่าปีนะ เพราะผมจะหกสิบห้านะ ผมก็เรียนโรงเรียนวัดในบ้านนอกอย่างเงี้ยนะฮะ เขาวิ่งเล่นไปตามโรงเรียน เป็นโรงเรียนวัดเล็กๆที่ จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ก็ได้ทั้งจังหวัดก็พยายามที่จะให้เป็นโรงเรียนตัวอย่างเหมือนกัน แต่ก็อย่างไรก็ตามผมคิดว่า ในสมัยนั้น อาจจะเป็นด้วย อยู่ในโรงเรียนวัดมันก็ทำให้การศึกษาหรืออะไรมันมีลักษณะที่ ดีขึ้นนะครับผมมาได้เห็น ครั้งแรกที่ได้ลงมาเห็นโรงเรียนต้องขอชมเชย นะครับ แม้จะเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างอยู่ชายแดนแต่ก็เป็นโรงเรียนที่มีความเจริญก้าวหน้าต้องขอชมเชยแม้แต่อยู่ทางด้านชายแดนแต่ก็มีการพัฒนามีการปรับปรุงหลักสูตรที่ดีนะครับนอกจากจะเน้นในแง่ของวิชาการแล้ว นะครับก็ยังเน้นในภาคปฏิบัติ ลงไปสู่ในเรื่องของการปฏิบัติจริง นะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแล้วก็จะทำให้นักเรียนได้มีโอกาส อย่างน้อยก็ได้รู้ในเรื่องของอาชีพนะครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญนั้นก็คือในเรื่องของโอกาสต่างๆในแง่ของการเรียนก็ตามหรือการบรรยายก็ตามธกสเองก็ยินดีอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วม โดยเฉพาะในเรื่องของโรงเรียนธนาคารนะครับซึ่งทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านกรรมการสุภชัยนะฮะท่านเองท่าน ก็พยายามที่จะแสวงโอกาสหรือให้พวกเรากรรมการได้มาตลอดนอกจากจะมาชิมลำไยท่านแล้วท่านก็ยังให้พวกเราได้ ซึ่งคงไม่หยุดแค่นี้ เราคงต้องมีแนวทางนะฮะที่จะส่งเสริมแล้วก็มีวิธีการต่างๆที่จะสามารถให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงได้นะครับนั้นในโอกาสที่ทางกรรมการได้มาเยี่ยมเยียนในครั้งนี้นะครับผมก็ขออนุญาต ที่ให้เป็นไปตามธรรมเนียมหน่อยนะก็ขอ เปิดตัวโครงการนี้นะครับของโรงเรียนธนาคารบ้านปันหม้อ ซึ่งธนาคารธกสเราเอง นะครับได้ ได้ร่วมมือด้วยแล้วก็ขอให้โครงการนี้ สำเร็จตามความมุ่งหมายและก็ตามเป้าหมายทุกประการครับขอบคุณนะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะทางโรงเรียนบ้านปั้นหม้อก็มีของที่ระลึกค่ะเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากฝีมือนักเรียนนะคะ เป็นภาพวาดนะคะมอบให้แด่ท่าน จุลยุทธหิรัญยวสิทธิ์ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านสจนันทวันตั้งเกียรติค่ะให้เกียรติมอบให้มอบให้เกียรติมอบของที่ระลึกค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับบุคคลท่านนี้ค่ะท่านให้ความอนุเคราะห์ในการติดต่อประสานงานนะคะให้โรงเรียนบ้านปั้นหม้อได้รับ คัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนธนาคารค่ะท่านสุภชัยผุดผ่องค่ะขอกราบเรียนเชิญ ผู้ใหญ่พันธ์นะคะ ผู้ใหญ่พงพันธ์ ศรีโสพลนิมิตค่ะ มอบของที่ระลึกค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านอาดุลกาญจนวัฒน์ค่ะมอบของที่ระลึกให้กับทางโรงเรียนบ้านปั้นหม้อค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะว่าที่ร้อยตรีสมชายริมคีรีค่ะรับมอบของที่ระลึกค่ะ โรงเรียนบ้านปั้นหม้อมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้คัดเลือกโรงเรียนบ้านปั้นหม้อให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนธนาคารซึ่งในวันนี้ตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านปั้นหม้อจะมากล่าวต้อนรับแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านเป็นภาษาต่างๆสามภาษาด้วยกันค่ะ
ค่ะเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันเด็กหญิงสิริยาพรมีเมืองค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านปั้นหม้อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองค่ะ โรงเรียนบ้านปั้นหม้อนะคะ ด้วยการนำที่ดีของท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีสมชายริมคีรี มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย เน้นการเรียนรู้แบบบูรณาการ การเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนและชุมชน พร้อมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่น โครงการโรงเรียนกับมนขและสวนลำไยของชุมชน โรงเรียนได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ปฏิบัติลงมือจริงนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชน ผู้ปกครอง องค์การบริหารส่วนตำบล และหน่วยงานอื่นๆใกล้เคียง ส่งผลให้โรงเรียนได้มีการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น ทางด้านวิชาการ การเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ทัดเทียมกับโรงเรียนในระดับอำเภอและด้านอื่นๆ ทางโรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เป็นตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Ban Pan Mo School. Ban Pan Mo School has twenty-five teachers and four hundred twenty-six students. There are six buildings in my school. Some buildings are old and some buildings are new. We learn and play in this building. Don't forget my school, please. My school is Ban Pan Mo School. It is โรงเรียนดีศรีตำบล Thank you very much.
ជំរាបសួរ នាងខ្ញុំឈ្មោះក្មេងស្រីសេរីពៅស៊ីង រៀននៅថ្នាក់ទីប្រាំពីរ សាលារៀនบ้านប៉ាន់ម៉ខេត្តការសិក្សាចន្ទបុរីខេត្តពីរ។ នាងខ្ញុំមានអារម្មណ៍សប្បាយចិត្តជាខ្លាំងដែលមានឱកាសទទួលគណៈកម្មការហើយនិងភ្ញៀវគ្រប់គ្នា។ សាលារៀនบ้านប៉ាន់ម៉និងនាយកសាលារៀនវ៉ាធីរយទីលោកសងឆាយរៀមគីលី មានការចាត់កម្មវិធីការរៀនជាច្រើន។
ការរៀនសូត្រពីកន្លែងរៀនសូត្រនៅក្នុងសាលារៀនហើយនិងនៅធ្វើឲ្យសាលារៀនមានការរីកចម្រើនស្មើនឹងនៅក្នុងស្រុកហើយនិងផ្សេងៗនៅថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំជាអ្នករៀនរបស់សាលារៀនបានប៉ាន់ម៉សូមអរគុណជាច្រើនដែលគ្រប់គ្នាប្រើវេលាដ៏មានតម្លៃនេះមកមើលសាលារៀនរបស់នាងខ្ញុំធនាគារភឿនការកសិដ្ឋហើយនិងធនាគារសហករណ៍រហូតទៅសូមអរគុណ។
กราบเรียนเชิญท่านจุลยุทธ หิรัญยวสิทธิ์ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะท่านวิรัต สัจจิรภาพงศ์ค่ะเรียนเชิญมอบของที่ระลึกค่ะ
เห็นความสามารถของเด็กแล้วนะฮะ ว่าสามารถที่จะได้ถึงสามภาษาเลยนะครับ ตอนนี้เราจะนำท่านไปที่โรงเรียนธนาคารผมผมลืมบอกท่านผู้ชมไปว่า โรงเรียนธนาคาร ในความหมายเนี่ยนะครับของธกสเนี่ย มีหลายโรงเรียนนะครับ ที่นักเรียนเนี่ยมีเงินฝากรวมๆแล้วเป็นล้านบาทไม่น่าเชื่อนะ ผมไม่ทันได้ถาม ว่าที่นี่มีฝากอยู่เท่าไหร่ หรือว่าคุณครูเขาจะบอกอยู่ในนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับ ท่านผอจ.ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ย ก็มีความมุ่งมั่นมาก ตอนท้ายผมอยากให้ท่านดู ความมุ่งมั่นความตั้งใจ ที่จะพัฒนา ธนาคาร หรือแม้แต่ ใครก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้อง กับธนาคารทั้งโรงเรียนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ท่านผอจ.จำลองเนี่ยนะครับ ท่านมุ่งมั่นอย่างไร ตอนท้ายผมได้สอบถามท่านครับ
ยี่สิบเก้านะ มกรา ห้าหกนะ
แล้วก็กรอก
อ๋อ นะ เออไม่ต้องนะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องรอก่อนตรงนี้เดี๋ยวต้องรอไปเปิดบัญชีก่อนค่ะ
พอได้ได้
ค่ะ เดี๋ยวให้เอ่อผู้จัดการ เป็นคนเซ็นอนุมัตินะคะ
อ่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวกรอกบัญชีหรือว่าจะฝากเลยคะ
บริจาคเลยไม่ฝาก
อ๋อค่ะ คะก็จะบริจาคเลยหรือว่าจะฝากเงินใส่บัญชีเดียวกันเลยก็ได้ค่ะ
อันนี้ฝากอันนี้ฝากหรือบริจาค
อันนี้ฝากค่ะ
ฝากจะให้บริจาคให้ไงให้โรงเรียน
อ่า ให้เป็นทุนใช่ไหมอ้างว่าผมร่วมด้วยก็แล้วกัน
อ่า ให้ไปทุนให้ไปทุน
งั้นเดี๋ยว
แล้วร่วมด้วยไม่ต้องใส่ชื่อ เนี่ย
พี่เพนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสี่พันบาท
เป็นสี่พัน
อืม
ท่านผู้ชมครับ เวลานี้ผมอยู่ที่หน้าโรงเรียนธนาคาร ของโรงเรียนบ้านปั้นหม้อเนี่ยนะครับ ซึ่งถูกยกหรือว่าถูกคัดเลือก ให้เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนธนาคารของ ธนาคารธกสนะครับ เมื่อสักครู่เราเข้าไปเยี่ยมข้างในกันมาแล้ววันนี้มีหลายกิจกรรมมาก ขณะนี้ผมกำลังอยู่กับท่าน ผู้อำนวยการเขาเรียกผอจ.ผู้อำนวยการจังหวัด
ผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดครับ
จังหวัดแหมเรียกไม่ถูก
จันทบุรี ครับ
ถ้าเรียกผอจ.เรียกได้
เรียนผอจครับ
จังหวัดจันทบุรีท่านจำลอง
ใช่ จำลองไพศิษฐ์วรกุลครับ
ไพศิษฐ์วรกุลถ้าลองลองอธิบายให้ผมฟังเฉพาะโครงการที่ท่านกำลังทำอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ของจังหวัดจันทบุรี
ครับ
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับ
โรงเรียน
โรงเรียนแล้วก็ที่ชายแดนเมื่อสักครู่
ครับ
เอาหน่อยเชิญเลยครับ
ก็เนื่องจากว่ามีการประชุมคณะพิจารณาอุทธรณ์ของธนาคารนะครับเมื่อวันวันที่สี่พฤศจิกา
น่าผมมาด้วยมาด้วย
มาด้วยครับ
<laughs> มาด้วย
แล้วก็คณะกรรมการโดยท่านอาจารย์สุภชัยพลพองได้เสนอให้เปิดสาขาย่อยที่ตลาดบ้านแหลมนะฮะต่อผู้การในวันนั้นเนี่ยมีผู้การมีรองผู้การผู้บริหารจากสำนักงานใหญ่นะครับมีบอร์ดมานะฮะ
มามามาดูกัน
วันนั้นท่านอาจารย์สุภชัยก็เชิญบอร์ดเชิญผู้บริหารโดยเฉพาะท่านผู้การใหญ่ได้ไปชมบริเวณแล้วในวันที่ห้าก็ไปดูบริเวณพื้นที่เพราะว่าเป็นพื้นที่มีศักยภาพยังไม่มีธนาคารพาณิชย์อื่นใดเข้ามาบริการนอกจากตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารอื่นเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อดูพื้นที่แล้วเนี่ย หลังจากกลับไปเนี่ยท่านมีการประชุม เอ็ม ซี ของธนาคารเมื่อวันที่เจ็ดนะฮะก็มีมติให้เปิดสาขาย่อยบ้านแหลมนะครับ อ่าเราก็ได้มาดำเนินการจนเปิดสาขาย่อยบ้านแหลม
เพราะฉะนั้นเจ้าของตลาดเนี่ยให้ความ
อ่ามีท่าน
อนุเคราะห์เป็นอย่างยิ่งเลย
ท่านดรศิวุฒิศิวุฒิตั้งอิศิวุฒิตั้งเกียรตินะฮะเป็นเจ้าของตลาดท่านให้
อ่าด็อกเตอร์ อ่า นี่แหละท่านท่าน ท่านมา
ความอนุเคราะห์ใช่ครับ
อำนวยการ เลือกที่ให้ด้วย
ใช่ครับได้ดูแลเรื่องการปรับปรุงเรื่องการอ่าเปิดสำนักงานทุกอย่าง
ใช่ใช่ อันนี้อันนี้ อันนี้ต้องขอบคุณท่านมากเลยนะ
ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างมากฮะ
นะฮะแล้วหลังจากเปิดเนี่ยเรามีบริการที่หลากหลาย เราเรียกว่า Business Matching by บี เอ เอ ซี เราจะรวมธุรกรรมของธนาคารหลายทุกทุกประเภทนำมาใช้ที่นี่ รวมทั้ง Innovation ใหม่ ๆ
เป็นต้นแบบต้นแบบ
เป็นต้นแบบของธนาคารนะครับ เพราะว่าทางแบบทางธนาคารเนี่ยต้องการให้เราทำเป็นต้นแบบ เพื่อว่าเราจะได้ปรับรูปแบบให้เข้ากับ
ชายแดนอื่นจะเอาตัวอย่าง
ที่อื่นได้เป็นตัวอย่าง
มันกำลังจะเข้าอาเซียน summit แล้ว
ใช่ครับเราจะเข้า
ท่านท่านถืออะไรอยู่
มีรูปแบบเขาเรียกว่า Business Matching by บี เอ เอ ซี ครับ
นี่นะนี่นะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อ่าเราจะทำ outward inward คือโอนเงินเข้าโอนเงินออกระหว่างประเทศ
อ่า
มี Smart Farmer ตรงนี้เป็นเกษตรกรผู้ปลูกลำไยเป็นส่วนใหญ่ และมีศักยภาพ
อ่า
เราก็ให้สินเชื่อกับ Smart Farmer มี School บี เอ เอ ซี Bank
อ่า
เรา
อันนี้อันนี้โรงเรียนธนาคาร
โรงเรียนที่นี่ บ้านปันหม้อครับ
นี่เลยนะตัว
อ่าโรงเรียนใช่ครับเพราะที่นี่มีทั้งนักเรียนไทยนักเรียนเขมร
S นี่นะโอเค แล้ว A
A เนี่ยเราไปดูเรื่องของธุรกิจของธุรกิจเกษตร
นะ
ที่ทำในพื้นที่ไม่ว่ามันสำปะหลัง ไม่ว่ายางพารา ไม่ว่าลำไย
โอเค C
เราทำธนาคารชุมชนในหมู่บ้านบริเวณนี้ทั้ง
อ่า
สาม ตำบลนะฮะเพื่อเป็นต้นแบบ
โอเค T
มี Training and Traveling Bank เรามีสถานที่ศึกษาดูงานที่นี่ทำต้นแบบของ
อ่า
Value Chain เราก็สามารถมาดูงานที่นี่ได้มี Smart Farmer มีเรื่อง
ส่วน
Innovation เอา
อ่า
Innovation ใหม่ๆ ที่ไม่ว่า
นวัตกรรมใหม่ๆอ่า
นวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่มีการประกวดมานำใช้ที่นี่ Value Chain ของลำไยนะครับ
อ่า อ่าที่ที่เดี๋ยวจะไปดูกันจะไปดูกันอ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ใช่ครับที่ไปดูกัน มีเรื่องของ Exchange คือแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่ทำที่บ้านแหลมครับ
โอเคโอเค เราอยู่ติดเลย
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือว่ามี
สุดท้าย ยังไม่สุดท้าย
everyday เราเปิดบริการทุกวัน เป็นสาขาต่างจังหวัดที่ติดชายแดนวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะฮะ
จันทร์ถึงอาทิตย์นะ โอเค
และอื่นๆ บริการธุรกรรมทั่วไปของธนาคารเราบริการหมดเลยครับ
โอเค
ที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้ดรสุดาพรสาวม่วงผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาเอกจากอีสเทิร์นเอเชียมาช่วยวิจัย และก็ปรับปรุงการปฏิบัติงาน เพื่อให้เป็นรูปแบบที่
นี่ นี่เอาสั้นๆ
ตรงกับความต้องการ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะพาไปดูต้นลำไย
ใช่ครับ
โรงเรียนที่ทันสมัยมากนะเนี่ยมีวงดุริยางค์เป็นของตัวเองด้วยนะ
ครับ
นะนี่หนูหนูน้องๆนี่
ครับ
นะนี่นี่วงดุริยางค์
ที่นี่เขาเตรียมการเข้าสู่ เอ ซี ด้วยครับ
เขาเตรียมพร้อมแล้วเมื่อกี้กล่าวต้อนรับเราสามภาษา
เตรียมพร้อมครับ ใช่ครับ
นะท่านสุดยอดมาประสานได้พรุ่งนี้ผมจะจับรางวัลนะครับใครจะโชคดีได้
ครับ
เตาอบไมโครเวฟใครจะโชคดีได้กระเป๋าห้ารางวัลนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกัน นะครับ ก็มีรางวัลแบบนี้ฮะรางวัลนี้สองอันนี้ห้าตุ๊กตา ออมทรัพย์ ของธกสเราก็จะใส่เข้าไปให้ ใครได้หนึ่งรางวัลก็ให้ไปหนึ่งชิ้นนะครับก็ใส่เข้าไป ในรายการในวันนี้เนี่ยนะครับผมได้นำเรื่องราวของธกสจังหวัดจันทบุรีเขาจับโชครางวัลทวีโชค แต่ท่านจะเห็นว่าบนเวทีก็มีดนตรี แต่ว่า ท่านผู้ชมไม่ได้ ชมดนตรี ผมเลยเก็บเอาเป็นภาพ ที่จะลาท่านในวันนี้ เป็นนักร้อง ที่เคยประกวดในโครงการดาวรุ่งธกสแล้วก็ได้รางวัล อันดับต้นๆที่ดีด้วย นะครับซุ้มเสียงต้องเรียนนะครับ ว่าเป็นดาวรุ่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ ที่ได้รับรางวัล วันนี้ ฟังเพลงแล้วผมก็ถือโอกาสลาท่านผู้ชมเลยนะครับสวัสดีครับ
กราบลงที่ตรงเนื้ออ่อนแค่บาทาโมที่ลานเติบโต พระพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้ง